คุณผู้ชมครับรัฐบาลนั้นได้ชูสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนา EEC นะครับหรือว่าพื้นที่เศรษฐกิจทางภาคตะวันออกนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้ชูจุดเด่น
ค่ะ
3 ข้อในการพัฒนาสนามบินแห่งนี้ให้เป็นสนามบินพาณิชย์แห่งที่ 3 หนึ่งในนั้นก็คือเป็นสนามบินที่มีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยสูงครับวันนี้เราจะพาไปดูการฝึกซ้อมการกู้ภัยในสนามบิน กรณีที่เกิดการรั่วไหลของสารเคมีของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือนะครับไปติดตามรายงานกับคุณพัฒนันท์สงชัยครับ
เจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยจากกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือถูกส่งเข้าพื้นที่ทันทีที่เกิดเหตุสารเคมีรั่วไหลในสนามบินอู่ตะเภา ชุดสีเขียวที่เห็นนี้เป็นชุดป้องกันระดับ C มีคุณสมบัติกันน้ำกันสารเคมีและกันกรดได้ในระดับหนึ่งหายใจโดยใช้อากาศภายนอกจึงจำเป็นต้องใส่หน้ากากที่มีไส้กรองพิเศษเพื่อป้องกันการสูดดมเอาสารพิษหรือแก๊สพิษที่ระเหยอยู่ในอากาศเข้าไปในร่างกาย เจ้าหน้าที่ชุดนี้จะใช้เครื่องมือสำคัญที่เรียกว่าแคมโปร้อยไอในการจำแนกสารเคมีและวัดระดับความเข้มข้นของไอระเหยในที่เกิดเหตุเพื่อให้ทีมที่2สามารถวางแผนเก็บกู้และทำลายได้อย่างถูกต้องสนนราคาเครื่องละ1 ล้านกว่าบาท และเมื่อพบว่าสารเคมีที่รั่วไหลเป็นกรดเข้มข้นเกิดการระเหยเป็นไอกรดมีฤทธิ์ทำลายระบบทางเดินหายใจชุดป้องกันระดับ A ที่คล้ายมนุษย์อวกาศที่เห็นอยู่นี้ก็จะถูกส่งเข้าพื้นที่ ชุดสีแดงนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือกันน้ำกันอากาศกันกรดกันสารเคมีทุกชนิดกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือดัดแปลงให้สามารถติดตั้งวิทยุสื่อสารเพื่อพูดคุยโต้ตอบกับผู้บังคับบัญชาและทีมงานภายนอกข้างในชุดมีถังออกซิเจนที่ใช้ในการหายใจได้ราว1 ชั่วโมง
สารเคมีที่ต้อง รีบทำลายส่วนมากก็จะเป็นในเกิดถ้าเกิดในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะเป็นพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งจะมีระบบ จะทำลายเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เราก็ต้องมีหน้ากากป้องกันสารพิษ เข้าไปในการระงับยับยั้งการรั่วไหล ของสารเคมีตาม อุตสาหกรรมหรือตาม พาณิชย์ต่างๆครับผม
เจ้าหน้าที่ทุกนายนะคะที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีที่รั่วไหลเมื่อออกมาจะต้องมาทำการทำลายล้างพิษเพื่อป้องกันสารเคมีเหล่านั้นรั่วไหลสู่พื้นที่ชุมชนโดยรอบ การทำลายล้างพิษหรือเรียกง่ายๆว่าชำระล้างสารพิษจะใช้น้ำยาสารละลายที่มีฤทธิ์ตรงข้ามกับสารเคมีที่ตรวจพบในกรณีนี้สารเคมีเป็นกรดน้ำยาที่ใช้จึงเป็นด่างจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกรอบซึ่งทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุต้องผ่านขั้นตอนนี้ก่อนออกไปยังพื้นที่ภายนอก
เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าทางกองทัพเรือ มีการเตรียมตัวอย่างเต็มที่ที่จะปฏิบัติงานดูแลสนามบินแห่งนี้ให้เป็นฮับ ในการ ลำเลียงขนส่งทั้งสินค้าและผู้โดยสารในพื้นที่ภาคตะวันออก
จากกรณีลอบสังหารพี่ชายต่างบรรดาของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือด้วยสารเคมีร้ายแรงภายในสนามบินกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ กองการบินทหารเรือ และท่าอากาศยานอู่ตะเภาจึงเห็นพ้องกันว่า ควรมีห้องปฏิบัติการนิวเคลียร์ชีวเคมี ซึ่งอยู่ระหว่างวางแผนผังก่อสร้าง และถ้าหากแล้วเสร็จ อู่ตะเภาก็จะเป็นสนามบินแห่งแรกของไทย ที่มีห้องปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือเป็นอุบัติเหตุก็ตาม พัฒนันท์ ทรงชัย สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน